ข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนจะได้รับการโอนเงินอย่างไรแบบไหนเหนืออีสานกลางใต้ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือแล้ว แล้วพี่น้องเกษตรกรทางภาคอีสานเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 1 ธันวาคมถึง 2 ธันวาคม รับสิทธิ์อย่างไรรับสิทธิ์แบบไหนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารตามทะเบียนเกษตรกรของทางธนาคารธกสแล้วก็แผนการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ของทางธนาคารธกสไปพร้อมๆกันอัปเดตข้อมูลข่าวสารเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายคนก็รอคอยติดตามในเรื่องของการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งหลายจังหวัดภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกภาคกลาง ได้มีการจ่ายเงินไปแล้วรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคเหนือเอาละค่ะเรามาเริ่มตารางการจ่ายเงินในวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม ใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ และในวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ จะมีจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ แล้วก็ยโสธร ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ จะเป็นจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็ชัยภูมิค่ะ และวันที่ 2 ธันวาคมจะมีอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น แล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ รับเงินวันที่ 30 พฤศจิกายน 1 ธันวาคมจะมีนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษ แล้วก็ยโสธรค่ะ 1 ธันวาคมจะมีนครราชสีมา โคราชนะคะ สุรินทร์ค่ะ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ แล้วก็ยโสธรค่ะ แล้วก็วันที่ 2 ธันวาคมจะมีอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะคะ อำนาจเจริญ ขอนแก่น แล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ